ช่วยไหม คือช่วยออกไปพวกเราจะคุยกันนะครับ เอายังไงดี งั้น คุณออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปเรียกคุณมาคุยด้วยโอเคไหม ตอนนี้คุณออกไปก่อน ได้ไหม ฟัง ทำไงดี
ไม่รู้
คือเรื่องนี้มันสำคัญอะ เรื่องนี้มันสำคัญเราต้องคุยกันจริงๆนะคือคน ธรรมดาน่าจะไม่เข้าใจ ได้ไหมครับ ผมขอร้องละ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
โอเค ได้ไหม โอเคอันนี้ว่างนะครับ เออจะคุยอะไรผมไม่รู้ว่าจะคุยอะไรแล้วอ่ะ งั้นผมไปก่อนแล้วนะ
คุยกันเสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย
มันก็ยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่ามีนกนี่มันกวนนะก็เลยยังคุยไม่ได้
เอาไปไหน
คนนั้นน่าจะไม่ตามคุณแล้วใช่ไหมคะคุณหนู
เป็น ไปตายหาที่ไหนไม่รู้แล้วครับ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรครับคือ มัน ลุกหมด เขารับอ่ะผมลุก
อะไร
เขารับผมลุก ขนาดเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
เย่อย่างตึงพี่โคตรตึงเลย
ของกล้วยๆนะน้อง
อย่าให้ของแท้
ช่างของแท้ของแท้ยังลูกผู้ชายได้อะแบบผู้ชายมันเอาไว้อยู่ไง มันเขินไง
เย่
แต่ว่าไอคนเนี้ยมันไอ้นกเนี่ยมันมาอันนี้ก่อนขัดซีนก่อนขัดอะขัดอะ ก็เลยไม่ได้ไปต่อ
เอาผมไปหา เดี๋ยวผมไปหาพี่ชาย
โอเคครับ โอเครู้หรือยัง รู้แล้วใช่ไหม โดนอีกคนเหรอ คุณอยากโดนอีกคนเหรอครับ แค่อยากเล่นเอง